สวัสดีค่ะ หนิง Karmic Kensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ สิบถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวตุลจะเป็นนักสู้นะคะ ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ ไม่กลัวใครนะคะ เป็นคนที่พร้อมสู้พร้อมลุย มีอุดมการณ์นะคะ หรือมีบุคลิกที่จริงจังซีเรียสนะคะ ในเรื่องของภาพรวมนะคะ บ่งบอกถึงอุปสรรค หรือว่าอาจจะเจอสถานการณ์คับขันเข้ามาพิสูจน์นะคะ บางรายเกี่ยวกับการมีคู่แข่งที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน ทั้งนี้นะคะ ชาวตุลนะคะ ก็จะใช้เรื่องของพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งนะคะ สามารถเอาชนะลุยอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ ไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งใจนะคะ เรื่องของการงานระวังความระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจากับเพื่อนร่วมงานนะคะ เรื่องของความขัดแย้งการพูดตรงนะคะ อาจจะทำให้ปัญหาบานปลาย อาจจะเลี่ยงเรื่องของการไม่พูดเลยนะคะ หรือว่าเลี่ยงของการคำพูดที่ตรงเกินไปนะคะ ความมุมานะในการทำงานเป็นสิ่งที่ดีในสัปดาห์นี้คุณจะพร้อมสู้พร้อมลุยนะคะ ไม่อยากทำงานเอาหน้านะคะ เน้นเรื่องของการกระทำเป็นหลัก ภาพรวมเรื่องของเจ้าของธุรกิจนะคะ อาจจะมีการถนอมน้ำใจหุ้นส่วน partner นะคะ ก็จะทำให้ปัญหาคลี่คลาย ทำให้ธุรกิจเดินต่อไปได้นะคะ เรื่องของการเงินทุ่มเททำงานหนักเต็มที่นะคะ ก็มีเกณฑ์ได้ดอกผลกำไรเกิดขึ้น เกิดความงอกเงยนะคะ ใครที่มีเรื่องของเกษตรกรรมปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆ ก็จะได้งอกเงยนะคะ ผลผลิตก็จะมากขึ้น ทั้งนี้นะคะ ก็ให้ชาวตุลรักษาความเพียรพยายามต่อไปนะคะ สุขภาพอาจจะมีเจ็บป่วยภายนอกนะคะ จากความใจร้อน เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของยานพาหนะต่างๆ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะคะ หรือการฟกช้ำดำเขียวต่างๆ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์พบรักจากการเดินทางนะคะ พบรักกับคนที่พูดน้อยพูดตรงนะคะ ก็ลองดูบุคลิกดูนะคะ ว่าถูกใจหรือเปล่า ท่านที่มีคู่แล้วระวังเรื่องถกเถียงทะเลาะกัน หรืออาจจะมีการเผชิญหน้าพูดคุยให้ชัดเจนมากขึ้น ก็อาจจะต้องเป็นชาวตุลเองนะคะ ที่ประนีประนอมลดทิฐิแล้วก็ความใจร้อนลงนะคะ ก็จะทำให้ความรักของคุณยั่งยืนในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ